สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วนสเตเดียมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันครับหลังเที่ยงเป็นต้นไปทาง channel ใต้ทางด่วนสเตเดียม V2 ทาง YouTube นะครับแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ใต้ทางด่วนสเตเดียมด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามได้นะครับหลักๆทาง YouTube นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับใต้ทางด่วนสเตเดียม V2 นะครับอ่ะก็เมื่อวานที่ผ่านมานะครับทาง หน้าช่องนะครับก็มาทั้ง 2 คู่นะเอสโตริลเนี่ยบุกชนะคาซาเพีย 3-1 นะครับแล้วก็เปเชนะครับก็บุกชนะอาร์เซนอล 1-0 นะครับทั้ง 2 ตัวก็ happy ไปเต็มๆนะครับส่วน VP เมื่อวานก็ไม่มีปัญหานะครับนีเวลโอบอยนะครับก็เปิดบ้านชนะทางด้านของ CA ฮูลาแคน 2-0 นะครับตัวนี้เนี่ยมา 1 นะครับเจลกาว่านะครับชนะทางด้านของโกรบิน่า 1-0 นะครับในบอลลัตเวียนะครับส่วนวันนี้ใครต้องการอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็อย่าลืมนะฮะสามารถเข้าร่วมในหมู่บ้านได้นะครับเพิ่มเพื่อนที่ @ln45 หรืออีกหนึ่งช่องทางก็เพิ่มเพื่อนที่ลิงก์นะครับใน description ในคอมเมนต์ปักหมุดได้นะครับแล้วก็ทักเข้าไปสอบถามวิธีเข้าร่วมกันได้เลยนะครับ อ่ะส่วนวันนี้ นะครับผม 2 ตัวเลือกนะครับในวันพุธนะครับที่ 30 เมษายน 2568 ครับวันนี้คู่แรกนะครับไปที่ลีกวันของอังกฤษครับในเวลา 01:45 น.แมนฟิลด์ทาวน์ครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดนะครับผม โดยทางฝั่งของเจ้าถิ่นนะครับแมนฟิลด์ทาวน์ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่9ขออภัยอันดับที่ 19 ของตารางคะแนนครับมีอยู่ 48 แต้มจาก 44 เกมโดย 21 แมตช์ที่เล่นในบ้านชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ไป 11 นะครับก็จากสถานการณ์ณตอนนี้ครับแมนฟิลด์มี 48 แต้มนะครับนำทางด้านของคอรีทาวน์นะครับทีมอันดับที่ 21 ซึ่งเป็นโซนตกชั้นอยู่นะครับ 5 คะแนนด้วยกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเกมนี้ชนะขึ้นมานะครับพวกเขาก็จะหนีรอดตกชั้นทันทีนะครับจริงๆเนี่ยแต้มมันก็ค่อนข้างจะห่างเยอะอยู่แล้วนะครับ แมตช์มันจะมี 46 แมตช์นะครับจริงๆก็ถือว่าตอนนี้สถานการณ์ของแมนฟิลด์เนี่ยรอดแล้วนะนะครับก็ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายนะครับ เกมนัดล่าสุดของแมนฟิลด์นะครับก็แพ้นะบุกไปแพ้เบอร์มิงแฮมซิตี้0-4 ทำให้พวกเขาเนี่ยแพ้ 5 จาก 6 เกมหลังสุดเลยนะครับแพ้ 5 เสมอ 1 ไม่ชนะเลยนะครับส่วนทางด้านของปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ที่ 17 นะครับของตารางคะแนนนี่ก็มีอยู่ 51 แต้มก็ไม่ได้ลุ้นอะไรครับก็รอดปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดเปิดบ้านเสมอโบตันครับ 1-1 ทำให้ 4 แมตช์หลังนะครับจากทุกรายการไม่แพ้ใครครับชนะ 1 เสมอ 3 ถ้าดูเฉพาะเกมลีกเนี่ยคือเสมอมา 3 เกมรวดเข้าไปแล้วนะครับ วันนี้ในส่วนของสภาพทีมของทั้ง 2 ทีมครับก็ทางด้านของแมนฟิลด์ทาวน์เนี่ยตามรายงานคือไม่มีเจ็บไม่มีแบนนะครับโดยตัวความหวังในการลุ้นพังประตูก็จะเป็นวิลอีแวนส์นะครับ ดาวเตะชาวเวลส์นะซึ่งทำไปได้ 11 ประตูในซีซั่นนี้ส่วนทางด้านของปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดครับ ก็มีดาเรนเฟอร์กูสันนะฮะบุตรชายของเซอร์อเล็กซ์นะครับเป็นกุนซืออยู่นะครับก็ตัวหลักในเกมรุกนะฮะก็จะมี คาวาเม่โปกูนะครับชาวกาน่า12 ประตูแล้วก็มาลิกมาเทอร์ชัยนะครับนะที่ทำไป12 ประตูเช่นเดียวกันเป็นตัวชูโรงครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาให้แมนฟิลด์ทาวน์ที่เล่นในบ้านเนี่ยเหนือกว่าอยู่นิดหนึ่งนะครับผมว่ามัน ค่อนข้างจะสูสีนะแล้วก็ ทางแมนฟิลด์ก็ไม่ได้ดิ้นรนอะไรมากฟอร์มก็ไม่ได้ดีด้วยนะครับผมว่าฟอร์มของปีเตอร์โบโรดูดีกว่านะครับจริงๆเนี่ยน่าจะมีโอกาสบุกชนะได้เลยด้วยซ้ำไปนะสำหรับเกมในวันนี้ครับเชื่อว่าอย่างน้อยเสมอนะครับสำหรับปีเตอร์โบโรนะครับยังน่าเชียร์ทีมเยือนปีเตอร์โบโรอยู่ในเตะครับส่วนอีกคู่หนึ่งก็ไปที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในรอบรองชนะเลิศนัดแรกอีก1คู่ ในเวลา 2:00 นนะครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการไปเยือนของอินเตอร์มิลานครับบาร์เซโลนาจ่าฝูงจากลาลิกาสเปนครับ76คะแนนครับจาก33เกมนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างแข็งอยู่แล้วนะครับชนะ13จาก17เกมในบอลลีก เกมนัดล่าสุดของบาร์เซโลนานะครับพวกเขาเนี่ย เล่นในฟุตบอลนัดชิงนะครับโคปาเดเลสเปนนะครับกับเรอัลมาดริดนะครับใน90นาทีเนี่ยเสมอ 2-2 นะแต่ว่าบาร์เซโลนาไปชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษ3-2 ก็ปีนี้ได้ไปแล้ว1แชมป์นะครับแล้วก็ยังอยู่ในเส้นทางอีก2แชมป์ด้วยกันนะครับก็คือถ้วยนี้แหละนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็บอลลีกนะครับก็ ภาพรวมถือว่าช่วงนี้ฟอร์มยังค่อนข้างดีแม้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของสภาพทีมนะครับส่วนอินเตอร์เนี่ยเหมือนจะหลุด ไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็ลุ้น3แชมป์เหมือนกันนะครับแต่ว่าล่าสุดนี่คือหลุดไปแล้ว1ถ้วยก็คือโคปาอิตาเลียนะครับแล้วก็ในบอลลีกตอนนี้คือสถานการณ์ไม่ดีเท่าไหร่ครับหล่นมาอยู่ที่2แล้วก็แต้มตามหลังจากฝูงนาโปลีไปแล้ว3คะแนนด้วยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็คือการแพ้ RS Roma คาถิ่นครับ0-1พวกเขาแพ้มา3เกมติดแล้วนะครับนะก็คือการแพ้โบโลญญาแพ้มิลานแล้วก็แพ้โรม่าแถมยิงประตูไม่ได้เลยด้วยนะใน3เกมนี้นะครับวันนี้ครับในเรื่องของสภาพทีมครับทางด้านของบาร์เซโลนานะครับก็ยังคงจะไม่มีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ดาวยิงตัวเก่งที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับผมก็คาดว่า ตัวกองหน้าเนี่ยน่าจะเป็นเฟรานตอเรสนะครับแล้วก็จะมีพวกลามินยามาราฟินยาเป็นตัวสนับสนุนครับส่วนในด้านของอินเตอร์เนี่ยนะครับลาตาโรมาติเนสนะครับหัวหอกกัปตันทีมก็ยังเป็นตัวหลักได้นะครับแล้วก็เกมนี้น่าจะได้มาคุชตูลามที่น่าจะหายเจ็บต้นขากลับมาเป็นตัวเลือก ตัวจริงได้นะครับผมส่วนตรงกลางก็ค่อนข้างพร้อมนะครับเฮนริกมาคิตายานนิโคโรบาเรราฮาคานชาฮาโนกูนะครับผมก็มาทั้งหมดนะฮะแต่อาจจะมี ปัญหากองหลังเล็กน้อยนะครับแต่รวมๆก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับวันนี้เนี่ยเขาให้บาร์เซโลนาเนี่ย เหนือกว่า1ชั้นเลยนะครับก็ถือว่ากำแพงอิงเจ้าถิ่นเยอะนะผมว่าเยอะเลยนะครับ1ชั้นเนี่ยนะครับก็ช่วงนี้ฟอร์มอินเตอร์ตกไปด้วยนะครับผมว่าโอกาสที่บาร์เซโลนาจะชนะได้ก่อนมีเปอร์เซ็นต์ไปได้ค่อนข้างจะสูงมากเลยทีเดียวครับอยู่กับว่าจะขาดไม่ขาดนะครับแต่ว่ามีโอกาสชนะนะครับขอลุ้นเมตร2ดีกว่านะครับอาจจะจบ 1-0 2-0 2-1 นะครับแต่เชื่อว่าน่าเชียร์ทาง บาร์เซโลนามากกว่าครับขอเชียร์เจ้าถิ่นบาร์เซโลนานะครับอ่ะนี่คือตัวเลือกที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับยังไงก็ลองนำไปพิจารณาเพิ่มเติมกันดูได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ขอให้ทุกท่านได้ happy มีความสุขเจอใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ